ตอนที่ 47 ทู กรัช ใบหน้าของชินเยฮันเปลี่ยนไปทันที ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกประหม่า ฉันบอกเขาถึงจำนวนวิธีที่ชายง่อยให้ฉัน ฉันยังทำซ้ำด้วยหลังพลิก บทสนทนาของฉันกับลู คริเพอร์ โดยไม่คาดคิดยิ่งชินเยฮันฟังมากเท่าไหร่คิ้วของเขาก็ยิ่งแน่นขึ้นเท่านั้น ใช้เวลาสักครู่ในการพูด 80% ของพวกคุณถูกทุบตีด้วยความแค้น ความแค้นนี้อธิบายอย่างละเอียด อันที่จริงมันมีหลักฐานมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความแตกต่างคือ ความแค้นคือการหยิบผิวหนังด้วยเข็ม นำความขุ่นเคืองมาสู่ผิวหนัง ว่ากันว่าเป็นโรคฝีดาษ ในความเป็นจริงมันเป็นเพียงเข็มในการหยิบผิวหนัง เพราะความลึกลับทั้งหมดอยู่บนเข็ม เข็มนี้ไม่ใช่เข็มธรรมดา แต่ในทางที่ชั่วร้ายอย่างยิ่ง ใส่เข้าไปในร่างกายของเด็ก เมื่อวันยาวขึ้น ค่อยๆสอดเข็มให้มากขึ้น เด็กจะไม่ตายในเร็วๆนี้ แต่ด้วยเข็มมากขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดมันจะเป็นอันตรายถึงชีวิต รอจนกว่าเด็กจะตายก่อนถอดเข็มออก เข็ม3เข็มแรกถูกถอดออก เพราะมันเปื้อนจิตวิญญาณของเด็ก เรียกว่าเข็มวิญญาณ และเข็ม3เข็มสุดท้ายก็ถูกถอดออก ฉันได้พักเด็ก เรียกว่าเข็มหัก และอันตรงกลางสามารถทิ้งได้และไม่มีประโยชน์มากนัก ฉันแน่ใจว่ามันถูกรายงานในทีวีมากมาย มีเด็กหลายคนที่พบเข็มในร่างกาย แต่ฉันไม่รู้ว่าเข็มมาจากไหน นี่เป็นการแสดงออกของการฝึกความแค้น คนนอกไม่รู้จัก และคนที่ถูกเข็มทิ่มแทง อันแข็งสามารถเก็บไว้ได้นาน3 ปี ในอีก3 ปีจะมีการลดลงอย่างมาก โชคลาภต่ำมากจนคนไม่ฝึกเสียง และคนที่จริงจังที่ไม่ยาก อีกไม่นานก่อนที่ภัยพิบัติการบินจะเกิดขึ้น หรือแม้แต่ภัยพิบัติจากแสงเลือด มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ ดี คุณมีวิธีที่จะถอดรหัสหรือไม่ ยังเร็วที่จะหาคำตอบ คุณเป็นของคนที่แข็งกร้าว มีวิธีที่จะถอดรหัส แค่ต้องทนทุกข์เล็กน้อย เร็วเข้า ไม่สำคัญว่าคุณจะกินเนื้อและผิวหนังเล็กน้อย การช่วยชีวิตของคุณคือสิ่งที่สำคัญ สิ่งนี้ไม่ควรเร่งรีบ คุณนอนหลับฝันดีก่อน สายเกินไปที่จะแก้ปัญหาในวันพรุ่งนี้ ฉันไม่สบายใจในใจ แต่เขาทำได้แค่ฟังคำพูดของชิน เยเฮน นอนก่อน เปลื้องเมื่อคุณเข้านอน ทันใดนั้นฉันก็นึกได้ ตัวหมากรุกที่เขาหยิบขึ้นมาในห้องนอนของชายชรา ฉันหยิบมันออกมาดู มันเป็นม้า ฉันพลิกมันและมองไปที่มัน ไม่มีเครื่องหมายอื่นๆบนชิ้นส่วน ทำไมชิ้นนี้ถึงหลุดออกมาในเวลานั้น เป็นเพราะมันไม่เสถียรตั้งแต่แรก ฉันสั่นเล็กน้อย หรือผลกระทบของการไหลของอากาศที่เกิดจากคนเดิน เพิ่งตก แล้วชีวิตธรรมดาล่ะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเช่นกัน จบลงดีจู่ๆก็มีบางอย่างตกลงมาจากที่ไหนสักแห่ง หลายคนสงสัย ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งชั่วร้ายที่พุ่งเข้ามาในบ้าน แม้ว่าฉันจะไม่ตัดออก แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะสรุป ฉันจำได้ว่าชินเยเฮินพูด หากคุณต้องทดสอบความเข้าใจผิด ชายผู้กล้าหาญที่บ้าน คุณสามารถเก็บบันทึกที่ดีได้ทุกวัน ตำแหน่งและรูปแบบของวัตถุแต่ละชิ้นในบ้าน รอจนถึงวันถัดไปเพื่อตรวจสอบทีละรายการ มันชัดเจน นอกจากนี้ไม่ควรทิ้งของเหลือที่บ้านไว้บนโต๊ะข้ามคืน ถ้าไม่มีบ้าน เทพทาว ง่ายต่อการตกเป็นเป้าหมายของวิญญาณชั่วร้าย นั่นเป็นเหตุผลที่หลายแห่งไม่กินอาหาร หากคุณไม่สามารถแยกแยะได้ทันเวลา นอกจากนี้ยังจะปิดด้วยจานหรือภาชนะ ประการแรกสามารถป้องกันยุงและหนูได้ ประการที่สองคือสาเหตุ แต่ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าตัวหมากรุกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับชายชรา แต่นั่นหมายความว่าอย่างไร ฉันรู้ว่าบนกระดานหมากรุกม้ากำลังเดินในวันนั้น มันอาจเป็นชายชราหรือไม่ ในที่สุดด้วยความช่วยเหลือของหมากรุกนี้ แสดงหยกของชู ชี ตะโกน วัน โดยไม่รู้ตัว ฉันอยู่ไกลไปหน่อย และมันก็มีความน่าเชื่อถือน้อยลงเรื่อยๆ ฉันหันกลับมาและวางตัวหมากรุกนี้ในเรื่องนี้ ฉันบอกชินเยเฮิน ต้นฉบับ เมื่อฉันไป ฉันไม่รู้สึกถึงการปรากฏตัวของชายชราอีกต่อไป ฉันยื่นชิ้นส่วนให้เขา เขายังมองมันเป็นเวลานาน ในที่สุดฉันก็ได้แต่ส่ายหัว ฉันไม่พบอะไรใหม่ในสายตาของฉัน ฉันพร้อมที่จะเข้านอน ทันใดนั้นชินเยเฮนก็ตกหมอน ถ้าชายชราคนนั้นตายอย่างไม่ยุติธรรมจริงๆ หรือบางทีมันอาจเป็นความตายที่แปลกประหลาด เขาคงหวังว่าจะมีคนรู้ เขาไม่มีเวลาบอกความลับ เกมหมากรุกนี้จะเป็นแผนที่เลยหรือไม่ ชายชราคลุมเครือมากและทำตามรูปแบบของทิศทาง เขาแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เขาต้องการแสดงออกบนกระดานหมากรุก นี่ไม่ใช่แค่การปกปิดเท่านั้น และยังเก็บข้อมูลสำคัญไว้อย่างครบถ้วน และเบี้ยนี้ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการบอกคุณ หนึ่งในสถานที่ที่สำคัญที่สุดบนแผนที่ราบนี้ เกมหมากรุกนี้ถูกย้ายไปแล้ว โดยสิ่งที่เรียกว่าหลิวง่อย ฉันเคยเห็นเขามาก่อน แต่ฉันไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนัก ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้มันหน้าตาเป็นอย่างไร ชินเยฮันรู้ว่าเกมหมากรุกผ่านไปแล้ว ผิดหวังด้วย เราทั้งคู่พูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่ง ฉันเพิ่งหลับไป ไฟดับ ฉันนอนบนเตียงพลิกตัว ไม่ใช่ว่าฉันกังวลเกี่ยวกับความแค้นบนร่างกายของฉัน แต่ฉันรู้สึกว่าสถานการณ์ปัจจุบันพัวพันกัน แต่มันไม่มีประโยชน์ที่จะจมอยู่กับมัน วันยังคงต้องมีชีวิตอยู่ ฉันไม่ได้ออกกำลังกายมากนักในช่วง2 วันที่ผ่านมา แต่ก็เหนื่อยมาก ในที่สุดฉันก็หลับไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อฉันตื่นนอน มันรุ่งสางแล้ว เตียงของชินเยฮันว่างเปล่า ฉันไม่รู้ว่าเขาไปไหน ยังเร็วสำหรับฉันที่จะเห็นเวลา ฉันไม่รีบตามหาเธอ เขานอนบนเตียงและดูทีวีอย่างอดทนแทน ใกล้เที่ยงแล้ว ชินเยฮันกลับมาเท่านั้น ฉันยังแบกนกกระจอกตัวเล็ก ฮ่าฮ่าฉันสับสน เช้านี้คุณไปล่านกทำอะไร ชินเยฮันขอให้ฉันรออย่างอดทน หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หยิบกองทัพสวิสหนึ่งกำมือออกจากกระเป๋าของเขา ฉันเข้าห้องน้ำ ความอยากรู้อยากเห็นของฉันถูกกระตุ้น ฉันอดไม่ได้ที่จะมองมัน ฉันเห็นชินเยฮันในห้องน้ำ การผ่าตัดลำไส้523 ครั้งของนกกระจอก หน้าท้องหัก จากนั้นเอาอวัยวะภายในออกทีละชิ้น วางบนกระดาษสีเหลืองอย่างระมัดระวัง ฉากทั้งหมดค่อนข้างนองเลือด มันอึดอัดจริงๆที่ได้เห็นสิ่งนี้หลังจากตื่นนอน จากนั้นเขาก็หยิบฟางอีกกำมือออกจากกระเป๋าของเขา ชายฟางตัวเล็กถูกมัดด้วยเชือกสีแดง ใส่เครื่องในห่อด้วยกระดาษสีเหลือง ยัดเข้าไปในท้องของคนฟาง ในที่สุดด้ายสีแดงก็ถูกผูกไว้ที่คอของชายฟาง บอกให้ฉันผูกนิ้วกลาง ชินเยฮันบอกฉัน วันนี้คุณวิ่งไปมาทั้งวัน สบายใจ อย่าทำลายเทรดรอจนถึงตอนเย็นเพื่อเริ่มบ่น ฉันต้องวางคนฟางไว้บนโต๊ะข้างเตียงอย่างระมัดระวัง จากนั้นนอนลงบนเตียง รักษาตำแหน่งที่คล้ายกับการแช่ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ยาก แต่ในระยะยาว แขนของฉันยังชาอยู่เล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรับประทานอาหาร เพราะเป็นนิ้วกลางของมือขวาที่มัดไว้ ดังนั้นจึงไม่สะดวกอย่างยิ่งที่จะใช้ตะเกียบ แต่โชคดีที่ชินเยฮันอยู่ที่นี่ และคุณสามารถช่วยฉันได้ มันไม่ได้มีผลกระทบมากนัก